สวัสดีเพื่อนๆชาว BIKEROVERLOADTH กันทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า CBR500 สีดำนะครับผม วันนี้ก็ รู้สึกหิวข้าวนะฮะก็จะไปหาข้าวกินกันนะก็มาดู story วันนี้กันนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้ก็ มันมีกระจกเนี่ยผมจะหันมองครับพอดีขับจาก Z900 มานะมันไม่มีกระจกนะก็เลยต้องแบบว่าหันมองนะมันเป็นสไตล์นะครับผม หลายๆคนที่ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เส้นพัฒนาการนะหลายๆคนที่ไม่ได้ติดกระจกก็อาจจะชินกับการที่จะมองหันซ้ายหันขวานะแต่อันนี้ก็มีกระจกขึ้นมานะก็เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะผมจะมีโฟกัสมองไปทางข้างหน้านะฮะ ส่วนตัวตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงนะก็ออกมาหาข้าวกินโอ้โหหญิงอย่างสวยนะฮะเมื่อกี้ อันนี้ก็ จะรู้สึกแบบไม่สบายนิดนึงนะนี่มันอากาศมันช่วงแบบหน้าหนาวนะ เมื่อกี้ก็จะเจอสาวขับสกูบี้นะไม่รู้ใช่หรือเปล่าน่าจะเป็นสกูบี้นะทรงประมาณนั้นนะ นี่ผมรู้สึก เอ๊ะเอาไงดีวะเนี่ยตรงนี้มุดดีไหม คือต้องบอกก่อนเลยว่า ไม่ค่อยกล้ากระแทกนะเพราะไม่รู้ว่าขับพละกำลังเครื่องยนต์เนี่ยมันจะ ได้ไหม ถ้าเป็น Z9 ก็คงจะพูดพาร์ทไปเลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการเลี้ยวขวาตรงนี้นะอันนี้ก็เป็นซูโม่เอ็กสีแดงนะหมวกกันน็อกก็ คือ แต่งตัวแบบอย่างหล่อนะครับผม แต่ถ้าเผื่อว่าขับเป็นพวกแบบ R15 หรือรถมีคลัตช์นะจะเฟี้ยวกว่านี้นะ ไม่มีเสียง backfire เลยนะฮะตรงนี้ปกติถ้าขับ Z900 มันจะมีเสียง backfire ปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังนะฮะอันนี้ก็จะเป็น ท่อเดิมผ่านะครับผม อันนี้จะเป็นรถค่อนข้างที่จะถูกกฎหมายนะฮะเข้าด่านได้ ปลอดภัยนะผม อันนี้ก็โอ้ต่อคิวเต็มเลยร้านอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ยกล้อทีนึงนะมันไม่ขึ้นนะ เอ้ยมันใช้คนละครึ่งไม่ได้เนี่ย มันจะกินอะไรดีเนี่ยไม่มีอะไรกินร้านนี้ได้นะฮะ โอเคนะเราก็มาถึงร้านข้าวกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวจะลงไปกินข้าวนะครับผม